สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
หากเป็นห้วงเวลาที่บ้านเมืองปลอดสงคราม เมื่อรอมฎอนหรือเดือนแห่งการถือศีลอดมาถึง ต่อให้มีอุปสรรคในการปฏิบัติศาสนกิจในพื้นที่ทับซ้อนทางจิตวิญญาณอยู่บ้าง แต่ท้องถนนตามเมืองต่างๆของปาเลสไตน์ก็ยังปรากฏภาพผู้คนที่ออกมาจับจ่ายซื้อของตกแต่งบ้านเรือนด้วยโคมไฟหลากสี และรวมตัวกันปฏิบัติศาสนกิจที่มัสยิด แต่เมื่อการเจรจาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลฮามาสไม่สำเร็จผล ความหวังให้เดือนศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสัญญาณยุติสงครามพังทลาย บททดสอบความศรัทธาครั้งใหญ่ของเหล่ามุมินจึงจำต้องดำเนินไปอย่างยากลำบาก เพราะจริงอยู่ที่การอดอาหารเป็นส่วนสำคัญในวัตรปฏิบัติของรอมฎอน แต่ผู้ถือศีลอดจำเป็นต้องได้รับอาหารทั้งก่อนและหลังพระอาทิตย์ตกอย่างถูกต้องตามโภชนาการ โดยมีอินทผลัมเป็นอาหารสิ่งแรกที่ควรลิ้มรส เพื่อให้รสหวานจากกลูโคสในผลไม้ชนิดนี้เข้าไปเติมเต็มสารอาหารและชดเชยพลังงานที่ร่างกายเสียไป ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้ในภาวะสงครามเช่นนี้ การลดลงของระดับน้ำตาลในเลือดจะทำให้ผู้ถือศีลอดเกิดความอ่อนเพลียและเสื่องซึม และอาจจะมีอาการปวดศีรษะ วิงเวียน คลื่นไส้ และอาจรุนแรงถึงหายใจลำบากเมื่อมีภาวะหิวรุนแรง กว่า หก เดือนมาแล้วที่ชาวปาเลสไตน์กว่า สองจุดสาม ล้านคนกำลังเผชิญกับภาวะอดอยาก ผู้คนเข้าไม่ถึงการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม เกิดการขโมย แย่งชิงเพื่อความอยู่รอด ไม่มีบ้านให้กลับ และได้รับอาหารพอประทัง ชาวปาเลสไตน์รับอาหารหนึ่งมื้อต่อวัน ซึ่งไม่อาจเลือกเวลาให้สมดุลกับการปฏิบัติศาสนกิจได้ แม้หลายประเทศเริ่มส่งความช่วยเหลือด้วยการโยนกล่องพัสดุใส่อาหารและเครื่องใช้จำเป็นติดร่มชูชีพลงมาจากเครื่องบิน แต่องค์กรด้านมนุษยธรรมระบุว่า นี่เป็นความพยายามที่สิ้นเปลืองและไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าเพียงพอ ความทุกข์ของมุสลิมปาเลสไตน์นำมาสู่การรวมตัวของมุสลิมหลายพื้นที่ทั่วโลกที่เรียกร้องให้การเจรจาหยุดยิงเกิดขึ้นอย่างถาวร ด้านโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐประกาศว่า อิสราเอลมีสิทธิ์ตอบโต้การโจมตีของฮามาสแต่ต้องทำคู่ขนานไปกับการให้ค่าในชีวิตผู้บริสุทธิ์ด้วย ขณะที่อิสราเอลเองยืนยันจะเดินหน้ากวาดล้างฮามาสให้สิ้นทุกอนูแผ่นดิน ด้านหนึ่ง สงครามส่งผลให้ทะเลแดงเดือด กระทบการขนส่งทางเรือ เส้นทางคมนาคมระดับโลก และไม่มีทีท่าจะยุติได้ง่ายๆ สร้างความยากลำบากให้เรือขององค์กรช่วยเหลือสัญชาติสเปน ที่เสนอนำเสบียงมายังฉนวนกาซา แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเริ่มออกเดินทางเมื่อใด